ดูดน้ำบาดาลครับเพื่อนๆ โอ้ บ่อพังหรือเปล่าครับ สูบมามีแต่โคลนมีแต่ตมนะครับ นะ ใส่กันทรุดสิบสี่เมตรนะครับ บ่อหกนิ้วเจาะที่ห้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ แต่ว่าหย่อนลงไปได้แค่ยี่สิบเมตรครับ ก็ติดน่าจะติดทรายแล้วครับ นะลุ้นเอาว่า จะรอดหรือเปล่าครับเพื่อนๆ <laughs> เออภาวนาอย่าให้ทรายติดใบพัด submerse นะครับ ติดไปรอบนึงนะฮะต้องดึงขึ้นมาเอาทรายออกนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปใหม่นะครับ คอยลุ้นกันนะครับ จะผ่านหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเอาใจช่วยหน่อยครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ